บันทึกยอดยกมาของสินค้าคงเหลือต้นงวด รายการสินค้าคงเหลือยกมาต้นงวด ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2557 รหัสสินค้า E01 นาฬิกาข้อมือ ราคาทุน 1,500 บาท จำนวน 100 เรือน รวม 150,000 บาท รหัสสินค้า E02 นาฬิกาแขวนผนัง ราคาทุน 750 บาท จำนวน 50 เรือน รวม 37,500 บาท รหัสสินค้า E03 นาฬิกาปลุกดิจิตอล ราคาทุน 950 บาท จำนวน 100 เรือน รวม 95,000 บาท ยอดรวมสินค้า 3 ชนิด 282,500 บาท ไปที่เมนูหลักนะคะ เข้าที่ระบบบริหารสินค้าคงคลัง กดปุ่ม Workflow ค่ะ กดปุ่มใบปรับยอด AJ กดปุ่มโอเคค่ะ กดปุ่ม F3 เพิ่ม เลขที่กับเลขที่อ้างอิงจะไม่ใส่นะคะ เราจะให้เครื่อง Running ให้อัตโนมัติมาใส่วันที่เลยค่ะ วันที่ 31/12/57 ค่ะ กดปุ่มโอเคค่ะ ลงมาที่ชื่อสินค้าข้างล่างเลยนะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ เลือกรหัสสินค้า E01 ค่ะ กดปุ่มเลือกค่ะ จำนวน 100 ค่ะ กด Enter ลงมาลำดับที่ 2 เลยนะคะ ชื่อสินค้าใส่จุด Enter ค่ะ เลือกรหัส E02 ค่ะ กดปุ่มเลือกค่ะ จำนวน 50 ค่ะ กด Enter เลยค่ะ มาอันดับที่ 3 ใส่จุด Enter ค่ะ เลือกรหัส E03 ค่ะ นาฬิกาปลุกดิจิตอล กดปุ่มเลือกค่ะ จำนวน 100 เรือนค่ะ กด Enter เลยค่ะ รวมเป็นเงิน 282,500 บาทถูกต้องแล้วนะคะ กดปุ่ม F10 บันทึกได้เลยค่ะ ไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ กด Escape ออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กดปุ่ม Yes ค่ะ กด Escape ออกอีกครั้งค่ะ กดปุ่ม Cancel ค่ะ การบันทึกยอดยกมาของสินค้าคงเหลือต้นงวด เป็นการบันทึกเสร็จเรียบร้อยค่ะ